สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้เรากะมาเจอกันเวลาเดิมนะเจ้า เวลากะใกล้จะหกโมงแล้วเนาะใกล้จะมืดแล้วนะเจ้า วันนี้อากาศสดชื่นนะเจ้าบ่หนาวนะเจ้าแบบกำลังดีนะเจ้า จังหวัดพะเยาที่ครูนูอยู่นะเจ้าก็อากาศกำลังดี แต่บ่ฮู้ที่อื่นอาจจะร้อนหรือว่าจะหนาวกว่านี้เนาะฉะนั้นบ่ฮู้บ่ว่าอากาศจะเป็นจะไดนะเจ้าเฮาก็ออกมาแบ่งปันความรู้เช่นเคยนะเจ้าอ่าสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังกลัวไม่กล้าที่จะออกมาไลฟ์นะคะ และก็มีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะไลฟ์เลย ฉันรู้สึกไม่ชื่นชอบ หรือว่าฉันไม่รักการออกมาไลฟ์นะคะ ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้นะคะของครูนูนะคะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้จักแบบชื่นชอบการออกมาไลฟ์สดมากๆค่ะ ซึ่งครูนูเองนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาไลฟ์สดนะคะ และมีความรู้สึกว่ายิ่งชื่นชอบนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะ ตอนที่คุณขึ้นมาทำใหม่ๆนั้นนะคะ ครูนูเชื่อได้เลยค่ะว่าทุกคนนะคะ จะต้องเจอสิ่งสิ่งนี้แน่นอนค่ะ ก็คือการที่มีคนบอกคุณว่าออกมาทำอะไร มาพูดอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วนะคะครูนูก็โดนเหมือนกันค่ะ แต่มันก็ไม่ได้สำคัญนะคะ เพราะว่าเราอะรู้สามข้อนี้ค่ะ มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เพราะว่ารู้หรือเปล่าว่าเราทุกคนนี้นะคะ เป็นการสร้างสิ่งต่างๆ ที่เราต้องการขึ้นมาด้วยตัวของเราเองค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ คุณก็ไม่ต้องไปฟังอะไรจากใครแล้วค่ะ ก็คือเรานี่แหละเป็นคนที่จะสร้างสิ่งสิ่งนั้นให้มันดีด้วยตัวของเราเองนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าการออกมาสร้างตัวตนหรือว่าการออกมาไลฟ์สดเช่นกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะออกมาไลฟ์ คุณอยากจะออกมาทำออนไลน์นะคะ คุณอยากจะออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ คุณรู้ไว้เลยค่ะว่านั่นก็คือคุณก็แค่สนใจความรู้สึกของคุณนั่นเองค่ะ อาจจะอยากจะกล้าอยากที่จะมั่นใจแต่ยังแบบมีการกลัวนะคะคำวิจารณ์จากคนอื่นแบบนี้นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ได้สนใจคำวิจารณ์ของใครค่ะ ก็มาทำทำของเราไปนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าการที่เราทำเพื่อตัวเราเองเพื่อที่ให้เราเก่งขึ้นเจ๋งขึ้นนะคะ เราจะสามารถที่แบ่งปันนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจ้องมองนะคะ การออกมาไลฟ์นานมากๆหลายปีแล้วบางคนนะคะ หรือใครที่กำลังมองเอ๊ะทำไมตอนนี้เขามาทำอะไรกันมีคนออกมาไลฟ์กันเยอะมากนะคะ และบอกไว้เลยนะคะว่าปีหน้าเนี่ยการออกมาไลฟ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่แบบบูมมากๆเลยค่ะ เพราะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรบนออนไลน์นะคะ คุณจะต้องไลฟ์สดเป็นเท่านั้นค่ะครูนูไม่รู้ว่ามีใครคอมเมนต์หรือเปล่านะคะ วันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้ครูนูได้พาทุกๆคนนะคะ มาชมมาฟังเหตุผลนะคะว่าค่ะพี่แก้วตาขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะอ่า เหตุผลนะคะที่ใครหลายๆคนที่ไม่ชื่นชอบการไลฟ์ถ้าคุณได้ฟังจากครูนูนะคะคุณจะรู้เลยว่าอุ๊ยทำไมครูนูถึงรักการออกมาแบ่งปันรักออกมาที่จะส่งต่อความรู้นะคะเพราะว่าสิ่งแรกเลยนะคะวันนี้การที่คุณออกมาไลฟ์สดนะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราออกมาแบ่งปันนะคะถ้าเรารู้สึกแบบนี้เราจะไม่ได้กลัวหรือว่าเราจะไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านกับคำพูดของคนอื่นเลยค่ะเพราะอย่างเช่นเวลาที่เราไปดูละครมานะคะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอินกับละครเรื่องนั้นนะคะเมื่อก่อนถ้าใครติดละครนะคะหรือว่าติดซีรีส์นี่จะรู้และเข้าใจเลยนะคะ <laughs> เวลาที่เราอ่ะแบบมีความอินกับอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อยากที่จะเอามาส่งต่อเราอยากจะเอามาเล่านะคะเมื่อก่อนเราก็จะเล่าให้เพื่อนฟังนะคะแล้วก็มันจะมีแบบเพื่อนก็โต้ตอบกลับมาใช่ไหมคะสวัสดีค่ะโค้ชออนขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ แต่การทำขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจการที่เราอ่ะออกมาไลฟ์สดนะคะเราถ้าเราไม่เราไม่กล้าเราไม่มั่นใจเรากลัวเรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันแบบยังไม่ชอบการออกมาไลฟ์แต่ถ้าคุณคิดว่าการออกมาไลฟ์อ่ะเป็นการออกมาแบ่งปันนะคะมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าขอบคุณมากค่ะโค้ชออนที่ช่วยแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะขอบคุณค่ะเรารู้ว่าเวลาที่เราแบบรู้จักแบบอินกับอะไรสักสิ่งบางสิ่งบางอย่างละครหรือว่าข่าวหรืออะไรก็ตามหรือเมื่อก่อนอ่ะเราเสพเรื่องราวลบๆบ้างเสพละครบ้างเสพซีรีส์บ้างนะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกอยากจะเล่าต่อให้คนอื่นฟังอ่ะเราก็จะมาเล่าให้เพื่อนของเราฟังใช่ไหมคะแต่การออกมาไลฟ์สดเนี่ยบางครั้งเราอาจจะอินอยู่กับตัวของเราเองนะคะแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าฉันอยากจะออกมาส่งต่อฉันอยากจะออกมาแบ่งปันแบบนี้เราก็สามารถมาตั้งกล้องแล้วก็ออกมาแบ่งปันออกมาแชร์แบบนี้แหละค่ะมันเหมือนการ sharing เนาะ sharing แบบเรื่องราวดีๆออกไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเพียงแต่ว่าเราไม่ได้คุยกับคนตัวต่อตัวแบบตรงๆหน้ากันแบบนี้เพียงแต่เราออกมาแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกที่เราอินกับสิ่งที่เราได้รับรู้มานะคะเหมือนคุณนูอ่ะอินกับการที่คุณนูแบบชื่นชอบการออกมาไลฟ์สดแล้วคุณนูก็ไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังเพราะว่าคนรอบกายของเราเขาก็ไม่ได้อินกับเราเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเราก็นั่งเอากล้องของเรามาตั้งนะคะแล้วก็มาเล่าต่อกันไปนะคะขอบคุณค่ะโค้ชออนวันนี้สดใสเนาะขอบคุณค่ะ รับเลยนะคะความสดใสสวัสดีค่ะโค้ชทีมขอบคุณมากเลยนะคะมาชมบรรยากาศกลางทุ่งกันอีกแล้วเนาะ <laughs> คุณหนูก็จะอยู่แถวๆนี้นะคะขอบคุณค่ะโค้ชทีมรับเลยนะคะใช่ไหมคะเนาะการที่เราอยากจะเล่าแบบเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้มาแบบสิ่งไหนที่เรา ในเมื่อก่อนถ้าเราอยู่ในโลกออฟไลน์เราก็จะเสพสิ่งที่ทั้งๆที่มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างถ้าเราอินเราก็อยากจะมาเล่าสู่กับเพื่อนเราฟังอาจจะมาเล่ากันเป็นกลุ่มหรือมาเล่ากันตัวต่อตัวแต่วันนี้การที่เราอินกับสิ่งดีๆบนโลกออนไลน์ในการออกมาไลฟ์สดบ้างการออกมาแบ่งปันบ้างนะคะไม่ว่าคุณจะไปเรียนรู้อะไรมานะคะอย่างโค้ชออนก็ส่งนำเข้าสินค้าแบบนี้เนาะแบบจากจีนหรือว่าใครโค้ชพิมพ์ก็มาสร้างตัวตนพี่แก้วตาก็แบบตัดต่อคลิปอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณนุก็อินหลายอย่างทั้งการตัดต่อคลิปทั้งการออกมาไลฟ์นะคะแล้วก็อินแบบฟินหลายๆสิ่งการฝึกฝนจิตใจแบบนี้เราอินแล้วทีนี้ถ้าเราไปอยากจะเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะตอนนี้ไม่มีใครจะมาฟังครูนูหรอกนอกจากว่าครูนูถ้าอยากจะเล่าเมื่อไหร่นะคะครูนูก็ต้องเอากล้องมาตั้งอ่ะแล้วก็เอาออกมาแบ่งปันให้คนที่เขาอยากจะรู้เรื่องราวเดียวกันกับเราอ่ะ <laughs> นั่นแหละมันก็เลยทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราเก็บกดแต่สิ่งดีๆไว้ในตัวนะคะเพราะคนรอบข้างของเรายังไม่อยากที่จะฟังเรื่องนี้ถึงเราไปพูดด้วยเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะฉะนั้นแล้วการที่เราออกมาไลฟ์ถ้าเราคิดว่าอุ๊ยมันเป็นเหมือนกับว่าเรามาเล่าให้เพื่อนของเราฟังเราก็จินตนาการเอาไปเลยว่ามีคนที่มานั่งเป็นกลุ่มกับเราฟังเราอยู่ในตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าเราแค่มาพูดกับกล้องยืนอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วก็คุยกับกล้องอ่ะแต่เราก็จินตนาการไปเลยว่าเรากำลังยืนอยู่บนเวทีก็ได้เนาะหรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆก็ได้นะคะมันจะทำให้เรามีความรู้สึกชื่นชอบการออกมาแบ่งปันการออกมาไลฟ์สดนี่แหละทุกคนก็เลยเห็นครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ออกมาไลฟ์สดบ่อยมากๆเลยนะคะ บ่อยมากๆจนแบบอาจจะทุกวันเลยก็ว่าได้ <laughs> เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของเราอ่ะมันเลยทำให้เราอยากจะแบ่งสิ่งสิ่งนี้ให้กับคนอื่นเพราะมีคนอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่มีความรู้สึกว่ายังไม่ชื่นชอบการออกมาไลฟ์ยังไม่ชื่นชอบการออกมาแบ่งปันนะคะถ้าเรารู้ว่าการออกมาไลฟ์เป็นการแบ่งปันการส่งต่อความรู้ดีๆแบ่งปันสิ่งที่เราอินสิ่งที่เราฟินให้กับคนที่ต้องการอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าเรารักและชื่นชอบการออกมาแบ่งปันนะคะอ้าวแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการออกมาไลฟ์สดนะคะก็คือวันนี้นะคะเรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดทุกครั้งที่เราออกมาสร้างแบรนด์ตัวตนมันทำให้ในแต่ละวันในแต่ละครั้งที่เราออกมาไลฟ์เนี่ยมีคนเห็นเราเพิ่มนะคะและเราก็ได้พัฒนาตัวของเราเองในทุกๆวันในการออกมาไลฟ์ในการออกมาทำคลิปนะคะพัฒนาตัวเองทุกๆด้านก็ว่าได้นะคะเราสามารถที่จะมีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นนะคะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นและบุคลิกภาพของเราหรือภาพลักษณ์ของเรานะคะการพูดของเรานะคะแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราอ่ะได้พัฒนาตัวของเราเองทั้งหมดเลยก็ว่าได้ค่ะนั่นแหละมันเลยทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่รักการออกมาแบ่งปันรักการออกมาไลฟ์สดรักการออกมา สร้างแบรนด์ตัวตนนะคะ ถ้าวันนี้อย่างครูนูโค้ชพิมพ์โค้ชออนนะคะ และพี่แก้วตานะคะ หรือใครที่มาฟังครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะออกมาให้คนรู้จักนะคะ สวัสดีค่ะ น้องมิลินดาคนสวยขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะอ่าวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรูปหัวใจนะคะ เราได้พัฒนาตัวเองอ่ะแล้วเราเห็นตัวเองดีขึ้น ตัวเองเก่งขึ้นอ่ะ และมีความรู้มากมายอ่ะ ทั้งๆที่ถ้าเมื่อก่อนน่ะ เรายังเอาตัวเองหลบอยู่ในมุมนึง เพราะรู้ว่าตอนนี้กระแสออนไลน์มันแรง เราพัฒนาตัวเองได้ดียอดเยี่ยมแล้วเราจะเก็บไว้ทำไม ทำไมเราไม่เอาออกมาส่งต่อ ขอบคุณค่ะน้องมิลินดา <laughs> จริงๆว่าจะใส่หมวกมันมืดแล้วจะใส่ทำไมเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เราพัฒนาตัวเองได้ดีเยี่ยมมาแล้วเราจะเก็บไว้ทำไม เราก็ต้องส่งว่าเห็นทุกคนถ้าสมมติว่าติดตามครูนูมาตั้งแต่แรก ติดตามน้องมิลินดามาตั้งแต่แรก ติดตามโค้ชพิมพ์มาตั้งแต่แรก ติดตามโค้ชออสติดตามพี่แก้วตามาตั้งแต่แรก เราก็จะเห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา ทั้งด้านการพูด ทั้งการแต่งตัว ทั้งการแบบสวยขึ้น เก่งขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ นั่นแหละหมายความว่าทุกครั้งที่คุณออกมาไลฟ์สดอ่ะ มันเป็นการพัฒนาตัวของคุณทุกทุกด้านเลยก็ว่าได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าอยากจะออกมาไลฟ์ยังไม่กลัว เออยังกลัว <laughs> ยังไม่กล้านะคะ รู้ไว้เลยว่าทุกครั้งที่คุณออกมาสร้างตัวตน ทุกครั้งที่คุณออกมาไลฟ์สด ขอบคุณมากนะคะ น้องมิลินดา รับทุกพลังใจเลยค่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองได้ดีนะคะ แค่คุณได้ก้าวแรกอ่ะ คุณก็ออกมาส่งต่อแล้วหมายความว่ายังมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขากำลังเหมือนกับว่าอยู่ในเส้นสตาร์ทอ่ะ ในในเส้นแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเรากำลังจะออกวิ่งอ่ะ แล้วมีคนไม่กล้าที่จะออกวิ่งแบบนี้พอเขาเห็นเราได้วิ่งไปก้าวแรกแล้วเราผ่านได้แบบนี้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้าคุณนูยังไปได้เลย งั้นฉันไปด้วยแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะน้องมิลินดานั่นแหละ หมายความว่าทุกครั้งที่คุณออกมาไลฟ์สดนะคะ มันสามารถสร้างให้คุณได้ให้คนจดจำคุณว่าอุ๊ยครูนูออกมาแล้วอุ๊ยครูนูเก่งอีกแล้ว ผ่านได้อีกก้าวแล้ว ไปอีกก้าวแล้วนะคะ นับหนึ่งแล้วนับสองแล้วนับสามแล้วนับสี่แล้วนะคะ พอเราเริ่มนับเยอะๆขึ้นก็จะมีคนเดินตามเรามาค่ะ รักๆน้องมิลินดาเช่นกันนะคะ รักทุกพลังใจนะคะ เป็นลมใต้ปีกผลักดันกันให้สำเร็จยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สามเลยวันนี้นะคะ ถ้าคุณได้รู้ข้อนี้คุณก็จะชื่นชอบการออกมาไลฟ์แน่นอนค่ะ เพราะว่าในวันนี้นะคะ มันทำให้เราแบบ ได้เจอเพื่อนนะคะ เหมือนกับว่าเรามีกลุ่มสังคมของเราที่กว้างขวางขึ้นนะคะ แม้ว่าเราจะอยู่แต่ใน หมู่บ้านของเราหรือว่าอยู่ในแบบกลุ่มแคบๆของเรานะคะ เพื่อนของเราที่ปรับเปลี่ยน mindset แล้วอาจจะมีแค่คนสองคนนะคะ เหมือนครูนูนี่จริงๆแล้วครูนูก็ไม่ได้มีเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เหมือนว่าถ้าเพื่อนที่แบบสนิทหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ที่มีความคิดเดียวกันอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเราแบบเรียนจบแล้วเราก็ไปทำงานที่อื่นเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนเก่าๆก็ห่างหายกันไป ถ้าไม่ได้เจอกันเนาะเราก็จะไม่ได้มาพูดคุยนะคะ แล้วก็มีก็เพื่อนเดิมๆก็ยังพอจะรู้จักกันแต่วันเนี้ยถ้าการที่เราออกมาแบ่งปันเราออกมาไลฟ์สดอ่ะมันทำให้เราได้เจอเพื่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วอ่ะคุณก็สามารถที่จะหาลูกค้าใหม่ๆได้นะคะ บางคนที่แบบว่ายังไม่รู้ที่จะทำอะไรบนโลกออนไลน์อ่ะมันก็ต่อยอดช่องทางให้กับคุณได้เจอช่องทางเยอะแยะอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ อย่างครูนูเป็นแม่ค้าตลาดนัดเนาะครูนูมีเสื้อผ้ามือสองแบบนี้นะคะ แล้วครูนูก็สามารถที่จะคัดเสื้อผ้าที่แบบอ่าปลายเขาเรียกหัวกับหางแบบนี้เนาะหัวก็เอาขายใน Shopee ไป แล้วก็หางก็ขายในตลาดแบบนี้นะคะ นั่นแหละเห็นไหมว่าเราก็สามารถที่จะเจอช่องทางของเราได้ดีกว่าค่ะ ถ้าวันนี้เรายังอยู่แบบโอ้ฉันขายเสื้อผ้ามือสองฉันก็ไม่รู้จะทำอะไร ฉันก็ขายอยู่ในตลาดแค่นั้นแหละนะคะ ก็ทำให้เราไม่เจออะไรนะคะ เราก็จะไม่เจอลูกค้าใหม่ๆ เราก็จะไม่ได้เจอแบบเพื่อนใหม่ๆ ได้ไม่ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะ และมิตรภาพบนโลกออนไลน์เนี่ยเป็นมิตรภาพที่แบบมั่นคงยั่งยืน เพราะว่าเราอ่ะเป็นมิตรภาพที่แบบมีแนวคิดเดียวกัน มี mindset เดียวกัน มีเป้าหมายเช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมาย แล้วคุณอ่ะไม่ยอมพาตัวเองไปศึกษาไปค้นคว้านะคะ มาเจอผู้คนใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆ ต่อยอดตัวเองใหม่ๆ เราก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ถ้าฉันมีเป้าหมายแบบนี้ ฉันจะสามารถพาตัวเองเดินไปเส้นทางไหนได้บ้างนะคะ แต่การที่เราเอาตัวเองขึ้นมาไลฟ์สดมาแบ่งปัน มันจะทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าฉันเจอช่องทางนะคะ เพราะเราเจอคนสำเร็จที่เป็นเหมือนเราอ่ะเขามีช่องทางต่างๆ ให้เราเลือกแล้วนะคะอ่าฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะว่าสามข้อนี้นะคะ จะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการออกมาไลฟ์สดมากๆเลยค่ะอืมฉะนั้นแล้วข้อแรกเลยนะคะ วันนี้รู้ไว้เลยว่าการออกมาไลฟ์สดนั้นนะคะ คือการออกมาแบ่งปันแบ่งปันเรื่องราวที่คุณอินคุณฟินนะคะ กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ อย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการดูละคร รักการฟังเพลง รักการดูซีรีส์หรือว่ารักการดูข่าว คุณรู้สึกแบบอยากเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังแบบนี้ถ้าอยู่ในโลกออฟไลน์ คุณก็จะเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนคุณฟังนะคะ ปากต่อปากแบบนี้ แต่วันนี้อย่างการที่เราขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ เรามาปรับเปลี่ยน mindset เรามีเป้าหมายหรือว่าเราได้พัฒนาตัวเองได้ดีขนาดไหนแบบนี้ หรือว่าคุณได้ไปฟังครูรุ้งอาจารย์บัณฑิตครูสิตา หรือว่าใครก็ตามที่เขาสอน mindset คุณ หรือว่าสอนวิธีการทำธุรกิจของคุณ คุณอินอ่ะแต่คุณไม่สามารถที่จะไปเล่าให้คนใกล้ตัวคุณฟังได้ เพราะว่าถึงเล่าไปเขาก็ไม่เข้าใจแบบเนี้ย แต่คุณสามารถ จับมือถือของคุณแล้วมาตั้งกล้องไลฟ์แบ่งปันออกไป รู้ไว้เลยนะคะว่ามีคนที่ต้องการฟังสิ่งนี้จากคุณเยอะแยะค่ะแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับการออกมาเล่าให้เพื่อนคุณฟังนั่นแหละเพียงแต่อาจจะมีความรู้สึกที่รู้สึกคนที่ใหม่ๆอ่ะมาทำใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยมายืนคุยคุณคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะแต่พอคุณทำไปทุกวันคุณจะมีความรู้สึกคุณมีเรื่องราวดีๆออกมาส่งต่อในทุกๆวันนะคะฉะนั้นแล้วถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คุณจะรู้สึกว่าอยากจะออกมาแชร์อยากจะออกมาแบ่งปันอยากจะออกมาไลฟ์สดทุกๆวันเพราะอยากเพราะเรารู้อะไรดีๆเราก็อยากจะส่งต่อนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะวันนี้รู้ไว้เลยนะคะว่าการที่เราออกมาไลฟ์สดนั้นนะคะมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองได้ดียอดเยี่ยมในทุกวันนะคะขั้นแรกคุณก็ทำให้คนรู้จักคุณมากขึ้นในทุกๆวันนะคะวันหนึ่งออกมาไลฟ์ก็มีคนรู้จักเพิ่มคนนึงก็ยอดเยี่ยมแล้วใช่ไหมคะ สามสิบวันก็ได้เท่าไหร่แล้วสามสิบคนแล้วก็คือมันก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนี่คือสมมุตินะคะแล้วก็การพัฒนาของคุณทั้งการพูดการแต่งตัวนะคะความเก่งความมั่นใจมันก็เพิ่มขึ้นในทุกวันน่ะหมายความว่าการออกมาไลฟ์สดการออกมาแบ่งปันมันคือทำให้คุณพัฒนาในด้านดีนะคะและมันสามารถทำให้คนที่เขาเห็นคุณนะคะว่าอุ๊ยพัฒนาขึ้นได้คุณนูพัฒนาขึ้นได้น้องมิลินดาพัฒนาขึ้นได้โค้ชพีพัฒนาขึ้นได้พี่แก้วตานะคะหรือว่าใครก็ตามนะคะโค้ชออนเนาะแบบพัฒนาขึ้นได้แล้วมันยอดเยี่ยมอ่ะงั้นฉันกำลังอยากที่จะสตาร์ทอยู่เลยนะคะฉันออกมาบ้างนะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถส่งต่อการพัฒนาของเราในทุกๆก้าวให้กับคนที่เขากำลังกล้ากล้ากลัวๆไม่มั่นใจนะคะและเขาก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นมาอยู่จุดนี้และชื่นชอบการออกไลฟ์มาไลฟ์สดเช่นกันนะคะแล้วสิ่งที่สามเลยนะคะถ้าคุณรู้ข้อนี้คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการออกมาไลฟ์สดค่ะเหมือนครูนูนะคะคือเรารู้ว่าทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดเราได้เพื่อนเพิ่มเราได้ลูกค้าเพิ่มเราได้ช่องทางการทำธุรกิจเพิ่มนะคะและมันทำให้เราแบบเจอสิ่งดีๆมากมายในการพัฒนาตัวเองฝึกฝนเรียนรู้นะคะนั่นแหละมันทำให้เราเป็นคนหนึ่งรักและชื่นชอบการออกมาแบ่งปันการออกมาไลฟ์นะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกว่าการออกมาไลฟ์สดมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวแบบออกมาแล้ว กลัวว่าจะทำไม่ไหวหรือว่าทำไม่รอดนะคะถ้าคุณทำแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนครูนูทั้งสามข้อนี้นะคะคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบการออกมาแบ่งปันการออกมาแบบไลฟ์สดอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ามันช่วยให้คุณต่อยอดธุรกิจชีวิตของคุณและต่อยอดความก้าวหน้าในชีวิตของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่รักการออกมาแบ่งปันและ มั่นใจและรู้อย่างแน่ชัดว่าความสำเร็จที่เราต้องการนั้นนะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องลงมือทำซ้ำๆฝึกฝนนะคะผิดพลาดนะคะถ้าบางคนมีการผิดพลาดนะคะก็ต้องยอมรับปรับปรุงแก้ไขค่ะแล้วก็ต้องลงมือทำซ้ำอีกนะคะซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสิ่งที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสิ่งที่ ที่ไม่ถูกต้อง <laughs> ฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถสำเร็จได้ ฉะนั้นทุกวันนี้นะคะ การออกมาไลฟ์ยิ่งปีหน้านะคะ เป็นยุค ห้าจี แบบเร็วและแรงยิ่งกว่านี้ การออกมาไลฟ์นะคะ จะสามารถต่อยอดให้คุณทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะยุควันข้างหน้าธุรกิจออนไลน์นี่มันจะแบบรวดเร็วแรงมาแรงมากๆเลยอ่ะ ชนิดที่ว่าเราจะตามไม่ทันนะคะ ถ้าคุณยังไม่ยอมที่จะขึ้นมานะคะ ฉะนั้นขึ้นมาวันนี้เลยค่ะ แล้วก็นำสามสิ่งนี้ที่คุณนูนำมาฝากนะคะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบการออกมาไลฟ์สดทุกๆวันเหมือนครูนูค่ะ รักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ครูนูขอเป็นพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่อ่าแบบกำลังจ้องจ้องมองมองด้อมด้อมมองมองอยู่ไม่กล้าลงมือทำสักทีนะคะ เอากล้องมือถือของคุณนะคะ ขึ้นมาแล้วก็กดปุ่มไลค์นะคะ อาจจะยังกล้าๆกลัวๆในตอนแรก แต่พอคุณทำไปทุกวันนะคะ คุณจะมีความรู้สึกมันนามันโหนก แล้วก็อยากจะทำมันต่อไปค่ะ <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ลงมือทำในสิ่งที่คุณพาตัวเองไปสู่เป้าหมายนะคะ ขับเคลื่อนตัวเองด้วยการลงมือทำนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำคุณจะกลายเป็นแบบเหมือนเครื่องรถที่ไม่ได้สตาร์ทไว้แล้วมันก็เครื่องไม่ติดนะคะ ฉะนั้นลงมือทำมันต่อไปนะคะ พอสตาร์ทแล้วไปต่อค่ะทุกคนอ่ารักและขอบคุณทุกพลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยืนหยัดอยู่ณที่นี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เรารู้ไว้เลยว่าปีหน้านี้จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่และสำเร็จแน่นอนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ครูเดือน ครูนูจะจบแล้วรักและขอบคุณครูเดือนมากเลยนะคะ ที่แวะมาทักทายกันนะคะ ขอบคุณครูเดือนมากๆเลยค่ะสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตนะคะ ร่ำรวยสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ถ้าเราไม่หยุดฝันเราไม่หยุดก้าวนะคะ แต่อย่าฝันอย่างเดียวเนาะ คนส่วนใหญ่มักจะฝันอย่างเดียวไม่ลงมือทำนะคะ ไม่ยอมก้าวนะคะ แต่ถ้าเราลงมือทำแล้ว แล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มันก็ไม่ไกลแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วเป้าหมายยิ่งใหญ่นั้นมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเนาะ ครูเดือนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ รักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะ สำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ สำเร็จอ่ามั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันนะคะใช่ไหมคะครูเดือนเนาะ ขอบคุณค่ะ ครูเดือนก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์สายเสกคนหนึ่งขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งต่อความรู้ดีๆนะคะ ส่งต่ออาชีพดีๆ ให้กับผู้คนทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ รักและขอบคุณครูเดือน รักและขอบคุณทุกพลังใจที่มาชมครูนูนะคะ ไม่ว่าจะตามย้อนหลังนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นพลังใจให้กับครูนูและครูนูเองก็ยืนหยัดอยู่ตรงนี้เป็นพลังใจให้กับทุกคน เพราะรู้อย่างแน่ชัดว่าวันหนึ่งวันที่เราเติบโตยิ่งใหญ่อะมันใกล้มาถึงแล้วนะคะ และจริงๆแล้วตอนนี้เราก็เติบโตและสำเร็จอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราอยู่ในกระบวนการของการลงมือทำให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปในทุกๆวันค่ะ รักและขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกค นแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะลุยนะคะทุกคนเหลืออีกไม่กี่วันจะสิ้นปีนะคะอ่าคุยต่อแล้วอย่าลดขนาดความฝันของคุณเด็ดขาดค่ะไม่ว่าคุณจะฝันอะไรไว้ต้นปีถึงแม้มันยังไม่ถึงเป้านะคะ ขอให้รู้ไว้ว่ามันถึงแน่นอนเพียงแต่เราอย่าลดขนาดความฝันของเราค่ะถ้าเราลดนะคะเราจะไม่สามารถถึงฝันฉะนั้นแล้วเราก็ต้องยืนหยัดและก็กอดความฝันกอดเป้าหมายของเราให้แน่นนะคะทุกคนบ๊ายบายรักมากๆนะคะทุกคนบ๊ายบาย